Temporary facial paralysis ในกรณีของ ซีโนแวคแต่ว่าผมจะให้อีกมุมหนึ่งแล้วกัน ผมจะให้อีกมุมหนึ่งแล้วมันเป็นมุมซึ่งเผลอๆในระยะยาวอาจจะมีความสำคัญมากไปกว่าผลข้างเคียงระยะสั้นด้วยซ้ำไป เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ววัคซีนทุกชนิด ที่เพิ่งถูกนำเข้ามาแล้วก็เอามาฉีดในหมู่ประชาชน ในหมู่ประชากรในประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย มันจะเจอกับวิกฤตศรัทธาในระยะแรกๆนะครับซึ่งวัคซีนแต่ละยี่ห้อก็จะเจอทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นโมเดอร์นาไม่ว่าจะเป็น ซีโนแวคหรือแอสตราเซเนกาหรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะฮะ ซึ่งล่าสุดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็ข้ามอุปสรรคต่างๆ เหล่านี้ได้ในยุโรปไปแล้วก็เหลือเฉพาะในสหรัฐอเมริกา ถ้าอย.ที่อเมริกาไม่ยื้อ แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมันกลายมาเป็นปัญหาสำหรับซีโนแวคเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องประเด็นของ temporary facial paralysis ซึ่งอันนั้นอาจจะมีคำอธิบายว่ามันเป็นเฉพาะหลอด ที่เอาไปฉีด ที่โรงพยาบาลในจังหวัดระยอง แล้วก็ไม่ได้มีผลในประชากรหมู่มากทั้งหมดทั้งประเทศที่ฉีดซีโนแวคนะฮะแล้วก็ไม่ได้เป็นปัญหาในทุกๆหลอดที่นำเข้ามาของซีโนแวค แต่ว่าประเด็นซึ่งกลายมาเป็นปัญหาใหญ่สำหรับซีโนแวคเนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่เรื่องของ อาการข้างเคียงชั่วคราวระยะสั้น ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในเฉพาะกรณีหรือเฉพาะหลอด แต่ว่ามันกลายมาเป็นประสิทธิภาพโดยรวมเลยหลังจากที่มีการทดสอบในระยะ ที่ 3 ผมใช้ดูข่าวนี้แล้วผมดึงมาจากที่ The Matter เขารายงาน แต่ว่า The Matter เขารายงานเขาก็ดึงมาจากข่าวต่างประเทศอีกทีนึงกันแหละ แล้วมันไม่ใช่ข่าวต่างประเทศแบบที่ไปตีพิมพ์ในนิตยสาร หรือสำนักข่าวไหน ซึ่งไม่ได้มีความน่าเชื่อถือ มันมีความน่าเชื่อถือและนั่นก็คือ The Economist Economist เขารายงานว่า Sinovac เนี่ยส่งประสิทธิผลในการป้องกันโควิด -19 เนี่ยหลังจากที่ทำ clinical trial phase 3เนี่ยนะฮะออกมาเนี่ยปรากฏว่าอยู่ที่เพียงแค่ 49.6%คราวนี้ทำไม 49.6%มันสำคัญ ทำไมตัวเลขที่มันต่ำกว่า 50%มันสำคัญ มันสำคัญก็เพราะว่ามันต่ำกว่า และมันต่ำโดยมันต่ำแบบฉิวเฉียดนะฮะ ต่ำกว่าระดับซึ่งมีความสำคัญในเชิงมาตรฐาน ซึ่งจะเป็นที่ยอมรับในระดับสากล โดยองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะฮะ มันต่ำเกินไป 0.4 จุดเปอร์เซ็นต์ แปลว่ามันต่ำไป 0.4 percentage points ต่ำไปกว่าร้อยละ 50 ซึ่งแปลว่าถ้าเป็นไปตามนี้แล้วถ้าเกิด Sinovac เนี่ยไม่สามารถไปหา พันธมิตรที่จะทำ clinical trial รอบใหม่ที่จะพิสูจน์ว่าวัคซีนของตนเองมีศักยภาพในการป้องกันได้ถึงอย่างน้อยร้อยละ 50 เกณฑ์ขั้นต่ำของ WHO เนี่ย ถ้า Sinovac ไม่สามารถ จัดสรร การทำ trial แบบนั้นมาได้ ซึ่งผลข้างเคียงเนี่ยก็จะแปลว่าเราพูดถึงการฉีดวัคซีน Sinovac ซึ่งไม่เป็นที่ยอมรับโดยองค์การอนามัยโลก คราวนี้ผมไม่ได้บอกนะครับ จริงๆ ผมบอกตรงกันข้ามด้วยซ้ำผมเชื่อว่าถึงเวลาเดี๋ยว Sinovac เนี่ยเขาจะหา clinical trial ที่ผลออกมาแล้วดีพอ ที่ย้ำชัดว่าวัคซีนของเขาดีในระดับซึ่ง ป้องกันไม่ให้คุณติด โควิด -19 ได้เกินกว่า 50% เนี่ยเดี๋ยว clinical trial ที่มีผลที่ดีในระดับนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีออกมาผมเชื่อว่าอันนั้นไม่ได้อยู่นอกเหนือเกินศักยภาพ ของซีโนแวค แน่นอนแต่ว่าอย่างไรก็ดี เรากำลังพูดถึงวัคซีนซึ่งความเชื่อมั่นในเรื่องของอาการข้างเคียงตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบในประเทศ และเรากำลังพูดถึงวัคซีนซึ่งปรากฏว่าไปมาเนี่ย ป้องกันการติดเชื้อเนี่ยได้แค่ ไม่ถึง50%ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยนะฮะ เอาจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แปลว่าการไม่ฉีดซีโนแวคมันสู้กับมันดีกว่าการได้ฉีดซีโนแวคไม่ใช่นะฮะ คือ 50% มันก็ยังใช้ได้แหละในเชิงการป้องกันการติด แต่ว่าปัญหาก็คือว่าเหตุผลที่คนจำนวนมากเขาต้องการฉีดวัคซีนเนี่ย ก็คือฉีดเพื่อให้สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ ฉีดเพื่อที่จะสามารถใช้ชีวิตตามปกติได้โดยที่คนอื่นยอมรับว่าเราที่ฉีดเนี่ย จะไม่เป็นพาหะ สมมติฉีดซีโนแวคไปแล้วในอนาคตเนี่ย เดินทางไปในต่างประเทศแล้วประเทศอื่นก็ไม่ยอมรับแล้วเขาต้องการให้ฉีดยี่ห้ออื่นล่ะ